น้องสายรุ้งหลายท่านคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วท่านอธิบดีหลายท่านก็คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายกันมากนะครับโครงการนี้เริ่มมาห้าปีแล้วดำเนินโครงการมาห้าปีแล้วนะฮะแล้วก็มีน้องๆเนี่ยมาร่วมโครงการ สองหมื่นห้าพัน คนนะฮะท่านยิ่งใหญ่มากแล้วก็กว้างขวางทั่วประเทศเลยนะครับ RD Youth Club ปีหกเนี่ยนะฮะท่านอธิบดีฮะจะมี ลักษณะโครงการเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับใน ห้าปีที่ผ่านมานะครับเราจะไปจัดตามโรงเรียนต่างๆนะครับ
ครับ
ในกรุงเทพปริมณฑลทั้งโรงเรียนของรัฐบาลนะครับและของเอกชนนะครับแต่ในปีที่หกนี้นะครับเราจะใช้วิธีคัดเลือกนะครับโดยจะให้ โรงเรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับทั้งในกรุงเทพปริมณฑลนะครับและเอกชนเนี่ยประมาณห้าโรงเรียน
ครับ
นะครับเราจะส่ง แบบ ข้อสอบแบบทดสอบนะครับไปซึ่งทดสอบแบบง่ายๆนะครับ ตั้งแต่ชั้นป หนึ่งถึงป หกเลยนะครับที่จะทำก็ แล้วเราจะจะมาคัดนะครับสมมติจาก ห้าหมื่น คนห้าร้อย ห้าร้อยโรงเรียนนะครับจะคัดเหลืออยู่สี่สิบโรงเรียนนะครับสี่สิบโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนละหนึ่งคนนะครับหนึ่งคน
ครับ
แล้วก็จะเชิญนะครับ มา ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับที่ได้มาเรียนรู้นะครับพร้อมนักเรียนพร้อมครูมาด้วยกันนะครับมาเรามาทำกิจกรรมได้รู้จักกันแล้วได้รู้ว่าเอ๊ะ ภาษีเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเราได้อะไรบ้างจากภาษีให้น้องก็ได้รู้รู้จักง่ายๆนะ
ครับ
หรืออย่างแบบทดสอบเนี่ยเอ๊ะยากหรือเปล่า
ฮะ
เพราะเด็กที่ปปหนึ่งถึงปหกจะทำจะเข้าใจหรือเปล่านะครับผมเชื่อว่าเด็กรุ่นนี้นะครับเก่งกว่ารุ่นผมนะครับ ถ้าไม่รู้อะไรถามลุง Google นะครับลุง Google บอกได้นะครับ
ครับ
เอ่ออย่างเช่นถามว่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากรมไหนเป็นคนจัดเก็บ กรมสรรพสามิตหรือเปล่ากรมศุลหรือเปล่ากรมมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยหรือเปล่านะครับหรือกรมสรรพากรแบบนี้นะครับเขา
ครับ
ตอบได้ตอบไม่ได้ก็ถามลุง Google นะครับเราจะคัดผู้ที่ได้คะแนนที่สูงสุดหรือดีที่สุดนะครับเข้ามาอยู่สี่สิบโรงเรียนนะครับโรงเรียนละหนึ่งท่านนะครับรอบแรกนะครับ
ครับ ก็จริงๆก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมของเว็บไซต์ อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ได้ด้วยใช่ไหมฮะท่านฮะ
ใช่ครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเด็กเปิดเว็บไซต์นี้เป็นนะครับ YouTube เด็กยังเปิดเป็นเลยครับนะครับครับ
ใช่ครับ นะอ่ะมา ตื่นเต้นแล้วนะฮะนี่แค่เริ่มต้นนะครับทั้งเด็กแล้วก็คุณครูเองก็จะมีโอกาสได้ร่วมโครงการนี้ด้วยนะครับถามเด็กดีของเรากันบ้างนะครับเด็ก สวัสดีครับน้องสายลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีเป็นภาษาจีนให้พี่ต้นฟังหน่อยลูก
ค่ะ 你好，我叫สายลุง我今年九岁了，我是中文老师แปลว่าสวัสดีค่ะ หนูชื่อสายลุงค่ะปีนี้หนูเก้าขวบแล้ว หนูเป็นครูสอนภาษาจีนกลางค่ะ
แน่นอนไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ
สุดยอดนะครับสุดยอดอ่า
น่ารักมากๆเลย ขอถามเอาเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับผมถามเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับเด็กควรจะมีหน้าที่ยังไงบ้างครับลูกครับ
เด็กดีสำหรับหนูนะคะจะต้องใฝ่รู้ค่ะ แล้วพอเราอยากรู้เราก็ต้องรู้ให้มากที่สุดค่ะ แล้วพอเรารู้แล้วเราก็ต้องสอนคนอื่นให้รู้บ้างด้วยค่ะ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลย
อืม ยอด
ใฝ่เรียนใฝ่รู้นั่นเองนะครับความสามารถพิเศษของน้องสายรุ้งอะครับ
ก็ หนูเป็นครูสอนภาษาจีนกลางตั้งแต่สามขวบค่ะ
สามขวบ
ค่ะ แล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์จูเนียร์ตอนเจ็ดขวบอะ
อือหือเก่งมากๆเลยสามขวบเอ้ผมเดินหรือยังนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
เด็กสมัยนี้แต่ไม่ใช่ทุกคนนะฮะน้องสายรุ้งนี่เก่งจริงๆความสามารถพิเศษเป็นครูสอนภาษาจีนนะฮะหลายท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาน้องสายรุ้งกันอยู่แล้วนะครับ เสียภาษีหรือยังครับลูก
อ๋อ ก็ตอนที่หนูโฆษณาแบรนด์จูเนียร์หนูรู้จักภาษีเป็นครั้งแรกอะค่ะ เพราะว่าตอนที่หนู ถ่ายโฆษณาแล้ว
ครับ
ได้เงินแล้วรัฐบาลก็หักตังค์หนู เสร็จแล้ว ค่ะ หนูก็เลยถามคุณแม่ว่าทำไมรัฐบาลจะต้องหักเงินหนูด้วยล่ะคะ
นั่นน่ะสิ
คุณแม่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเรียกว่าภาษี
อืม
อืม
ทุกคนที่ทำงานจะต้องเสียภาษี เพื่อเอาเงินมาสร้างรถไฟฟ้า สร้างถนน สร้างนู่นนี่นู่นนี่ เพื่อให้ ทุกเราทุกคน สะดวกสบายมากขึ้น
ครับ
แล้วประเทศไทยก็จะเจริญยิ่งขึ้นค่ะ
อ่า
ยอดเยี่ยมเลย นะฮะรู้สึกยังไงฮะเป็นเด็กยังต้องเสียภาษีเลยอ่ะ
ก็หนูก็รู้สึกภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้ช่วยให้ประเทศไทยเจริญขึ้นตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวน้องสายรุ้งจะมาตอบคำถามเราอีกถามท่านอธิบดีนะครับว่า RD Youth Club ครั้งที่หกปีนี้นะครับกิจกรรมที่น่าสนใจเป็นยังไงบ้างครับท่านครับ
ครับก็ต้องต้องเรียนท่านเหล่าซือก่อนนะครับ <laughs> สิ่งสิ่งแรกเลยกิจกรรมของเราเนื่องจากว่าเราจะให้เด็กออกจากโรงเรียนนะครับ
ครับ
มาอยู่ในการทำกิจกรรมร่วมกัน ได้รู้จัก เพื่อนใหม่นะฮะจาก สี่สิบ โรงเรียนที่ไม่เคยได้เห็นหน้ากันมาก่อนนะครับนี่จะมาเจอกันแบบตัวเป็นๆนะครับเจอกันเลยนะครับแล้วได้
ครับ
มีกิจกรรมร่วมกันให้เกิดความรักสามัคคีและมีความรู้ในเรื่องภาษีในเบสิกอย่างที่น้องสายลุงรู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับแล้วว่าภาษี เอาไปทำไมเก็บทำไมมีประโยชน์อย่างไรแล้วความสุขความสุขสบายที่น้องทุกคนได้รับในประเทศไทยเราในวันนี้มันมาจากอะไรถ้าไม่ใช่ภาษีจะเกิดขึ้นได้อย่างไร
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ยังจะพาไปเห็นของจริงอีกนะครับ อย่างรถไฟฟ้า เราเห็นรถไฟฟ้าที่วิ่งบน ลอยฟ้าเห็นทุกวันนี้เราเห็นใช่ไหมรถไฟฟ้าใต้ดินก็เห็นบ้างถูกไหมตอนนี้จะมีรถไฟฟ้าสายใหม่อีกสายหนึ่งสายสีน้ำเงินอยู่ระหว่างก่อสร้างจะพาไปเห็นถึงในใต้ดินเลยนะไปน้องๆไปดูเลยว่าเอ้ในใต้ดินเนี่ยเขาสร้างยังไง วิธีที่เขาจะขุดสร้างเป็นอุโมงค์เขาทำยังไง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่มีโอกาสได้เห็นง่ายๆนะครับถ้า
อืม
ไม่ได้ เป็นบุคคลพิเศษเข้าไปดูนะครับเราจะให้ สี่สิบ ท่านนะครับที่ว่าได้คัดเลือกมาแล้วเนี่ยนะครับจากการแข่งขันนะเข้าไปได้ชมนะครับว่าในการทำอุโมงค์เพื่อวางรางต่างๆนะครับแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมามาจากเงินภาษีนะครับ
ครับ
จุดนี้นะครับเมื่อเขากลับมาแล้วเขาเขียนบอกว่าเอ๊ะ เขาคิดว่าเงินภาษีมีประโยชน์อะไรบ้างให้เขามาคิดฝันจากที่เขาได้เห็นจริงก่อนนะครับ
ครับ
เราจะคัดเลือกนะครับจากสี่สิบท่านเนี่ยนะครับให้ได้หกท่านใครบอกตอบได้ดี ซึ้งกระจ่างว่า ภาษีนะมีประโยชน์อย่างไรนะครับแล้วก่อให้เกิดสิ่งที่เป็นประโยชน์ยังไงบ้างมีคุณค่าอย่างไรคัดมาหกคนนะครับ
อืม
หกคนนี้นะครับเมื่อคัดมาแล้วนะครับจะให้ทั้งเขาและและครอบครัวนะฮะแล้วมีคุณครูด้วยนะครับ ไปท่องเที่ยวนะครับ
ฮะ
บินไปและกลับนะครับที่จังหวัดอุบลราชธานี ไปเห็น เอ ซี เห็นแหล่งท่องเที่ยวเห็นชายแดนนะครับแล้วก็ไปกลับแล้วให้พ่อแม่ไปด้วยนะครับไปทั้งครอบครัวนั่นแหละครับที่เป็นรางวัลผู้ชนะหกท่านที่จะได้รับครับ
ครับ อืม โอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยนะฮะ น้องสายรุ้งอยากไปไหมลูก
อยากค่ะ
นะ
แต่
อยากมาร่วมงาน
ตอบตอบแบบนี้ได้เปรียบแล้วนะครับที่จะได้นั่นได้เปรียบแล้วนะ
อ่า นะสายรุ้งอายุเท่าไหร่นะลูก
อ่า ปีนี้เก้าขวบแล้วค่ะ
โอ้เก้าขวบก็มีโอกาสที่จะร่วมโครงการได้ นะครับ อ่ะสั้นๆอีกสักนิดหนึ่งนะครับถามท่านอธิบดีนะครับฝากอะไรถึงโครงการนี้บ้างครับท่านครับ
ครับผมอยากให้ผู้ปกครองนะครับได้ให้ลูกลูกหลานท่านนะครับ เข้ามาร่วมในโครงการสิ่งที่เราหวังอยากเห็นคืออนาคตของประเทศไทยเราจะมั่นคงรากฐานจะดีได้ เด็กๆนี่นะครับที่จะเป็นรากฐานในอนาคตของพวกเราถ้าเด็กนะครับและ สืบความรู้สึกส่อไปยังครอบครัว จากพ่อแม่เขาพี่น้องเขาญาตินะครับผู้ใหญ่ทั้งหลายเห็นว่าประโยชน์ของภาษีคืออะไรแล้วก็มีความภูมิใจที่ได้เสียภาษีและมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้ใช้ สาธารณประโยชน์ทั้งหลายนะครับถนนที่วิ่งมาที่กรมนี้ตึกหลังนี้ที่สร้างที่เรานั่งอยู่ก็เงินภาษีรถไฟที่คุณจะเห็นนะครับรถเมล์ทุกอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันมาจากเงินภาษีน้ำประปาไฟฟ้าที่เราได้ได้เห็นได้ใช้แสงสว่างก็เงินภาษีทั้งนั้นถ้าเขาเห็นประโยชน์ตรงนี้แล้วแล้วเขาต้องภูมิใจว่าเออนี่ถ้าเกิดไม่มีเขานะช่วยจ่ายภาษีไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมเนี่ยสิ่งเหล่านี้ประเทศไทยก็ไม่เกิดถ้าเราไปเห็นประเทศข้างๆจากที่ไปอุบลถ้าเกิด มีคนเอ่ออย่างสมมติน้องสายรุ้งเข้ามาแล้วชนะเข้าไปด้วยนะไปเห็นประเทศข้างเคียงเราเห็นว่าเฮ้ยเขาเสียภาษีน้อยอ่ะประเทศเขาพัฒนาได้น้อยกว่าเราเยอะเลยถนนเขาเนี่ยวิ่งนะไม่เรียบอย่างนี้นะถนนเขาแคบๆเล็กๆเองเราจะเห็นสิ่งหลายๆอย่างที่ แตกต่างกันซึ่งจะเห็นได้ว่าภาษีมีประโยชน์ยังไงนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ ฝากน้องสายรุ้งอีกคนหนึ่งเชิญชวนเพื่อนๆมาร่วมโครงการ RD Youth Club ปี หก กันหน่อยครับ
ก็ อืม
มาร่วมสนุกสนุกกัน
ก็มาเริ่มสนุกสนุกกันนะคะ
ครับ
หนูก็คิดว่าน่าจะสนุกดีอะค่ะ
ใช่ครับขอบคุณครับทั้งสองท่านนะครับ